สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันนะครับกับช่อง YouTube เกตน์สิรีฟาร์ม เอาไก่หนุ่มนะครับเพิ่งจับขึ้นฝูงมาให้ชม ตัวนี้เป็นพม่าง่อนนะครับ สีเทารอๆครับตัวนี้นะ เป็นไก่ไม้เพิ่งจับขึ้นฝูงนะครับ หัวจุกสีเทาทองรอๆนะครับ น้ำหนักตอนนี้ก็ 2.6 โลนะครับ อายุก็ 6 เดือน เป็นไก่แบบดีนะครับ กระดูกโครงสร้างดีช่วงดี รอๆเลยครับตัวนี้ สวยสมบูรณ์ไม่มีตำหนินะครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจก็แอดไลน์เข้ามาทักทายกันได้นะครับ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามครับ เดี๋ยวผมจะลง ID ไลน์พร้อมเบอร์โทรให้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ สนใจก็กดไปที่ใต้คลิปนี้ได้เลย รอเลยครับตัวนี้ ตามสายก็จะเป็นไก่มีเหลี่ยมนะครับ มีเหลี่ยมงอนได้ค้างได้ ปากไวเบอร์แข้งดีครับชุดนี้ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube เกตน์สิรีฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณครับ